ฉันสั่งน้ำตาไม่ได้
สั่งน้ำตาไม่ได้ เพลงฮิตยอดดาวน์โหลดสูงเป็นอันดับหนึ่งของแกรมมี่โกลด์ประจำปี 2559
วันนี้เธอนั้นก็มีใคร
More than I can say.
More Than I Can Say Music Story น่ารักขานรับกระแส AEC ด้วยการบอกรักสาวเป็นภาษาอังกฤษที่ครองความฮิตไปแล้วหลายคลื่นวิทยุ
เมื่อใจพุ่นเด
อยู่เมืองกรุงเมืองฟ้า
ยังหายใจก็ยังไม่แพ้ เพลงใหม่เนื้อหาให้พลังใจ จากตั๊กวัชรกรที่ร้องได้ซึ้งถึงอารมณ์ ผสมกับ MV ที่ทำออกมาได้กระตุกต่อมน้ำตาสุดๆ
ทนรอนะแม่ ฝันก็เป็นจริงสักครั้ง
ทุกเพลงฮิตหลากสไตล์ หลายอารมณ์ ติดตามชมได้ที่นี่แฟนทีวี
เอา
ที่นี่มีแต่ฮิต
ให้แม่ผิดหวัง